สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะมีรถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้มารีวิวให้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ เป็นตัวพิเศษเลย TRD Sportivo นะคะ ตัวนี้เครื่อง สองจุด ห้า อี ปี สองพันสิบสาม แล้วก็ได้รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงด้วยสำหรับคันนี้ พี่ๆท่านไหนที่กำลังหาใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน สำหรับในส่วนของตัวดีไซน์รายละเอียดด้านหน้าตัวของ TRD นะคะ กระจังหน้าเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ คันนี้ได้สีขาวนะคะ ขาวเดิมโรงงาน แล้วก็มีโลโก้ TRD Sportivo แบบนี้เลย แล้วในส่วนของตัวด้านบนฝากระโปรงก็จะมีจมูกอินเตอร์คูลเลอร์ คันนี้เป็นเครื่องดีเซล หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะคะ ดีเซลโรงงานนะ มีตัวครอบโครเมียมตกแต่งมาให้เรียบร้อยเลย และที่สำคัญคันนี้ชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ เป็นสเกิร์ตจากโรงงานเลยของ TRD เช่นเดียวกันนะ มี daylight ให้เรียบร้อย มีสปอตไลท์มาให้เรียบร้อยเลย เป็นชุดแต่ง TRD แท้จากโรงงานกันเลยสำหรับคันนี้ รถสวยนะคะ คันนี้รถสวยรายละเอียดดี ทรงเดิมโรงงานนะ ยกสูงเดิมโรงงานเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวกระจกเล็กมาให้ด้วยนะคะ ด้านข้าง สีสันสวยงามนะคะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามอายุการใช้งาน ตรงนี้ก็แจ้งกันตามตรง ในส่วนของตัวไฟหน้าก็มีครอบโครเมียมมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตกแต่งสวยงาม ตัวล้อแม็กเป็นล้อ TRD แท้โรงงานเลยขอบ สิบเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้ อ่า ตัวเป็นตัวหน้าปัดเงานะ แล้วก็รายละเอียดความเดิมซุ้มล้อก็ได้เดิมๆ ซีลเดิม เม็ดอาร์คต่างๆก็อยู่ครบนะคะ นี่สภาพสวยๆเลยนะ อ่า สำหรับตัวโช้คนะคะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนโช้คมาแล้วเรียบร้อยนะ แต่สปริงยังเป็นสปริงของ TRD อยู่ ชัสซีสวยไม่มีดามไม่มีตัดต่อแน่นอน บันไดข้างอยู่ครบของ TRD เป็นสีดำ กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้าได้มีไฟเลี้ยวกระจกข้าง โลโก้ต่างๆอยู่ครบ ติดคิ้วกันสาดมีฟิล์มกรองแสงรอบคันเรียบร้อย มือจับเป็นโครเมียมมีที่รองกันรอยให้เรียบร้อยเลย สภาพสวย สี่ประตูยกสูงนะคะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามอายุการใช้งานนะ ตรงนี้แจ้งกันตามตรง สำหรับในส่วนของตัวรายละเอียดภายในก็เป็นภายในทูโทนนะคะ แผงประตูนะ แผงประตู บุด้วยหนังแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เป็นกระจกไฟฟ้ามีเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อย แล้วก็ประตูนี่ก็ได้เดิม ประตูเดิมซีลตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คชัดเจนอยู่ครบ ตัวซอกประตูด้านข้าง น็อตแก้มไม่มีขยับไม่มีถอด เหลี่ยมชัดเจนนะคะ เหลี่ยมมน สภาพสวยเดิมเลยนะ ซอกเดิมตะเข็บเดิม ด้านล่างไม่มีน้ำท่วมแน่นอน มาร์คสีต่างๆก็อยู่ครบเช่นเดียวกัน กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้าได้นะคะ คอนโซลก็จะเป็น two-tone นะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเดิมโรงงานหนังเดิมนะ มีร่องรอยเล็กน้อยเท่านั้นเองตามการใช้งาน ตัวนี้ก็จะเป็นลายไม้สีเข้มนะคะ สภาพดีเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ของพวงมาลัยก็จะเป็นเดินด้ายสีส้มนะคะสำหรับในส่วนของตัว TRD นะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันด้วย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะคะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน กว่าโลเท่านั้นเองนะ นี่รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงเลยคันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ได้ไปคุ้มต่อการใช้งานแน่นอน คอนโซลสวย แล้วก็ตัวคอนโซลกลางตัวนี้ก็จะเป็นลายไม้นะคะ ลายไม้ของลาย TRD เขาเลย แล้วก็ตัดด้วยลายเส้นสีส้มนะคะ จอนี่ก็จอเดิมโรงงานนะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ อ่า คอนโซลก็สวยๆแอร์นะคะ เป็นแบบอนาล็อกนะคะ มือหมุนนะ แอร์เป็นมือหมุนอนาล็อกนะคะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นออโต้ ตัวนี้ก็จะเป็นลายไม้นะ ออโต้ห้า speed นะคะสำหรับคันนี้นะ หัวเกียร์ก็จะเป็นอ่าหุ้มหนังนะคะ แล้วก็เดินด้ายสีส้มเป็นอ่าเอกลักษณ์ของตัว TRD เขาเลยนะคะ ก็จะเป็นอ่าดำส้มนะคะ แล้วก็คันนี้ก็มีกล้องติดหน้ารถมาให้นะคะ อันนี้เราก็ให้ไปด้วยเลยนะคะสำหรับในส่วนของตัวเบาะคันนี้ได้เบาะหนังนะ เบาะหนังหุ้มเข้ารูปสภาพดีเลย เบาะหนังหุ้มเข้ารูปนะคะ เป็น หนังสีดำลายเคปล่านะคะ ตัดด้วยสีส้ม นี่ สภาพสวยเลยนะ เพดานก็สวยเช่นเดียวกัน ภายในสวย นี่ดูตัวเบาะนะคะ เบาะสวยเลยนะ พื้นพรมนะคะ มีพรมดักฝุ่นมาให้เรียบร้อยเลย สภาพดี คอนโซลกลางก็สภาพดีเช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาดูข้างประตู ข้างประตูก็น็อตไม่มีขยับไม่มีถอดนะคะ ปั๊มโตโยต้านี่ก็ชัดเจนนะ อ่า นี่เลยให้ดูรายละเอียด สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะ ไม่มีการพ่นสีแลบเข้ามานะคะ รถไม่ได้มีแบบว่าไร้สีสาดสีอะไรนะคะ อ่า นี่น็อตไม่มีขยับไม่มีถอดนะ น็อตไม่มีขยับไม่มีถอดเลยนะคะ คือแบบสภาพดี มีสครับเพจกันรอยมาให้เรียบร้อยนะคะ วีโก้แชมป์นะ พี่ๆท่านไหนที่แบบหาใช้งานอยู่นะคะ คันนี้ตอบโจทย์ได้เลย สี่ ประตูออโต้นะ หายากด้วยนะคะสำหรับตัว TRD แผงประตูด้านหลังนี่ก็ได้เดิมเช่นเดียวกันนะ หุ้มด้วยหนังมาแล้วเรียบร้อย ตะเข็บเดิม ตะเข็บเดิมหมดเลยนะคะ เม็ดอาร์คนี่อยู่ครบนะ สติกเกอร์เม็ดอาร์คต่างๆนี่อยู่ครบ sealer นะคะ sealer ตะเข็บต่างๆเนี่ยเอาเล็บจิกไปก็จะเป็นรอยแบบนี้เลยนะคะนี่เดิมๆนะ มีสครับเพจมาให้เรียบร้อย พื้นพรมสะอาดสะอ้านเลยนะคะ พื้นพรมสะอาดสะอ้าน ตัวเบาะนี่ก็เป็นเบาะหนังหุ้มเข้ารูปมาแล้วเรียบร้อยนะ เป็นลายเคปล่าสลับส้ม สภาพใหม่กริบเลยนะ แล้วก็ตัวเบาะด้านในนี่คือยังตึงเปี้ยอยู่เลย นี่สภาพสวยเลยให้ดู รวมๆนะคะ สภาพสวย เพดานก็สวยเช่นเดียวกัน แล้วก็ตะเข็บด้านข้างนี่ดูเม็ดอาร์คคมกริบนะคะ เม็ดอาร์คคมกริบนะ ซีลเดิมตะเข็บเดิม อ่าชายด้านล่างนี่ก็เดิมเช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยเม็ดอาร์คก็อยู่ครบนะคะ ก็มีสกปรกบ้างนะคะ ตามการใช้งานนะ แต่รับประกันรถสวยนะคะ รับประกันรถสวยเลยแชสซีไม่มีดามไม่มีตัดต่อนะคะ เลขตัวถังชัดเจนนะ ก็มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะคะ ช่วงล่างก็เดิมๆนะ ช่วงล่างเดิมๆ สีสันนะคะ สีสันคือแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มีริ้วรอยเล็กน้อยตามการใช้งานเท่านั้นเองนะ นี่ทรงเดิมนะคะ ยกสูงโรงงาน ด้านข้างกระบะก็จะมีอ่าสติกเกอร์นะคะ ลาย TRD Sportivo ตัวด้านหลังไฟท้ายมีตัวครอบโครเมียมตกแต่งมาให้เรียบร้อยเลยเป็นตัว E นะคะ มือจับตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมเลยนะ นี่ แล้วก็กันชนท้ายก็จะเป็นชุดแต่งจากโรงงานเช่นเดียวกันของ TRD เขานะคะ ถ้าเป็นตัวปกติตรงนี้จะเป็นโครเมียมเฉยๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำตัดกับตัวสีขาวสวยๆเลยนะ นี่โลโก้ต่างๆก็อยู่ครบหมด เดี๋ยวมาเปิดดูฝาท้ายกัน อ่ะมาดูด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ ด้านข้าง อ่าตะเข็บเม็ดอาร์คนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะ ไม่มีร่องรอยการเลาะนะคะ หรือเปลี่ยนกระบะมา อ่าเนี่ยให้ดูเลยเม็ดอาร์คก็อยู่ครบนะ ปั๊ม เอ อาร์ ชัดเจน นี่ก็จะมีร่องรอยตามการใช้งาน ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊ม R น็อตนะคะ น็อตด้านในนี้ก็ไม่มีขยับนะ น็อตด้านในนี้ไม่มีถอดนะ ยังไม่เคยถอดเลย แล้วก็ตัวขอบกระบะพวกนี้ก็จะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะคะ ตรงนี้ไม่ไร้สีนะ พี่ๆจะได้เห็นชัดเจนเลยว่ารถผ่านการใช้งานมาก็ไม่ได้หนักเลยนะ ก็มีริ้วรอยเป็นเรื่องปกตินะคะ รถใช้งานนะ อ่า นี่สวยนะ ลอนสวยเลยนะคะ เม็ดอาร์คชัดเจนนะ เม็ดอาร์คชัดเจน นี่นะ ไม่มีผุนะคะ กระบะไม่มีผุแน่นอน ฝั่งนี้ก็จะเป็นปั๊ม L นะ แล้วก็ดูเม็ดอาร์คด้านใน น็อตไม่ขยับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น เอ แอล นะคะ เอ แอล ชัดเจนนะ ไม่มีร่องรอยการเลาะนะคะ หรือเปลี่ยนกระบะด้านข้างนะคะ นี่เดิมนะ เม็ดอาร์คเดิมหมดเลย คือแบบรถได้สวยเลยคันนี้นะคะ แล้วก็แม็กไลเนอร์สมบูรณ์มากๆนะคะ ลอนยังสวย นะ อันนี้แม็กไลเนอร์สมบูรณ์มากๆ ลอนสวยนะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเนาะ รถก็ผ่านการใช้งานมาเป็นเรื่องปกติที่จะมีริ้วรอยเล็กน้อย มาดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็มียางอะไหล่อยู่ครบเช่นเดียวกันนะ ยางอะไหล่อยู่ครบช่วงล่างก็สภาพดีนะคะ อันนี้เจ้าของเดิมเขามีการพ่นกันสนิมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ช่วงล่างไม่ได้ผุนะนี่ให้ดูกระบะเนี่ยกระบะไม่ได้ผุเลยนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆก็ชัดเจนนะ ถือว่าเจ้าของดูแลดีเลยนะคะ มีการพ่นกันสนิมอะไรมาแล้วเรียบร้อยนะ ต้องบอกเลยว่าการพ่นกันสนิมนี่คือข้อดีมากๆเลยนะสำหรับตัวรถนะคะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิมโรงงาน ได้สีขาวด้วยล้อแม็ก TRD แท้เลยนะคะ ขอบสิบเจ็ด แชสซีสองด้าน ไม่มีดามไม่มีตัดต่อนะ แชสซีสวยทั้งสองด้าน ตัวนี้ก็จะมีฝาถังโครเมียมให้ด้วยนะคะ อ่านี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบนะด้านใน ซ้ายขวาต้องมีเหมือนกันนะคะ เนี่ยเม็ดอาร์คคมชัดเจนนะ แล้วก็ตัวชายด้านล่าง นี่ร่องรอยนะคะ ก็ร่องรอยผ่านการใช้งานมาเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่เม็ดอาร์คคือกลมแล้วก็คมแล้วก็ชัดด้วยนะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้าง นี่ฝั่งนี้นะคะ ภายในกว้างนะ ภายในกว้าง เบาะได้เบาะหนังเรียบร้อย แผงประตูสวยนะคะ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะ ประตูนี่ก็เดิมทั้งสี่บานเช่นเดียวกัน สามารถมาลองชมลองขับได้มาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ สวยแน่นอนนะ รับประกันรถสวยเลย รถบ้านมือเดียวป้ายแดง แล้วก็น็อตไม่ขยับด้วยนะ คันนี้ได้รุ่นพิเศษ TRD Sportivo น็อตไม่มีขยับ ซ้ายขวานะคะ ประตูซ้ายขวาไม่มีขยับนะ เม็ดอาร์คก็ชัดเจน นี่อันนี้ให้ดูใกล้ๆเลยนะว่าน็อตไม่มีขยับจริงๆ สครับเพจมีครบเลยทั้งสี่บานนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านเลยนะเนี่ยภายในสะอาดสะอ้าน คอนโซลสวยๆ จอเดิมโรงงาน สภาพดีนะคะ แล้วก็น็อตแก้มซ้ายขวานี่ไม่มีขยับไม่มีถอดนะ ซอกเดิมคือแบบซอกเดิมตะเข็บเดิมเลย แล้วก็รถนะคะ ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะ ไม่มีไม่มีร่องรอยสนิมกัดกร่อนนะคะ แผงประตูสวย ประตูเดิมทั้งสี่บาน ซีลเลอร์ต่างๆ คือแบบสวยเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ ภาษีหกเก้านะคะ ภาษีหกเก้าเลย อ่ารถสวยเดิม รุ่นพิเศษ TRD นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายเรียวๆยาวๆเลย อ่าเดี๋ยวขอเปิดฝากระโปรงก่อน เรามาดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล common rail นะคะ ดี โฟร์ ดี โรงงานนะ เป็นเอ่อร้อยสี่สิบสี่แรงม้านะคะ สติกเกอร์ต่างๆก็อยู่ครบนะ เครื่องยนต์แห้งๆเงียบๆนะคะ น้ำยาใสๆหม้อน้ำนะคะ บาร์โค้ดต่างๆก็อยู่ครบหมดนะ แต่รู้สึกว่าคันนี้หม้อน้ำเจ้าของเดิมมีการเปลี่ยนมาแล้วนะคะ เจ้าของเดิมมีการเปลี่ยนมาแล้วนะ นี่ตัวนี้จะเป็นแบบอันใหม่แล้ว แต่จะมีตัวนี้อยู่เหมือนเดิมนะคะ เป็นพลาสติกเหมือนเดิมนะ อันนี้เจ้าของเขาเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะคะ service มาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตัวคานด้านหน้านี่ก็คานเดิมนะ ปั๊มโรงงานห้าหลัก แล้วดูเม็ดอาร์คคมนะคะ เม็ดอาร์คคมนะ อันนี้คือเม็ดอาร์คจากโรงงานเลยนะ นี่ตรงนี้จะเป็นร่องรอยจากยางขอบฝากระโปรงนะคะ การันตีได้ว่ารถไม่ได้ไร้คานมาแน่นอนนะ นี่นะคะ mark ด้านในอยู่ครบนะ แล้วก็ตัวด้านนอกนะคะ นี่ mark นะคะ ด้านนอกอยู่ครบเช่นเดียวกัน ตัวคานด้านล่างไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหรือคดงอ อ่ะ ให้ดูเลยนะ สติกเกอร์อยู่ครบความคมของตัวคานนะคะ อ่านี่ อันนี้ก็เป็นปั๊ม L นะคะ ด้านในก็จะมีเม็ดอาร์คเช่นเดียวกันก็ต้องคม แล้วก็ตะเข็บด้านข้างไม่มีร่องรอย อ่า การเลาะการเชื่อมนะคะ น็อตไม่ขยับนะ น็อตแก้มรางน้ำนี่สวยเลย เพจเดิมโรงงานปี สองพันสิบสาม นะคะ สองพันสิบสาม แท้นะคะ ผลิต สิบสาม จบ สิบสาม นะคะ ตัวนี้ป้ายมกอยู่ครบ อ่า นี่น็อตไม่ขยับนะคะ ซุ้มล้อก็สวยๆเดิมๆ นะด้านในนะคะ ปั๊ม L น็อตด้านในก็ไม่มีขยับนะคะ ก็มีเลอะบ้างนะ ตามการใช้งาน แล้วก็น็อตฝากระโปรงเหลี่ยมชัดเจนนะ ไม่มีร่องรอยการไขนะคะ คันนี้น็อตยังไม่เคยไขเลยนะ ยังไม่เคยถอดนะคะสำหรับตัวฝากระโปรง ฟิลเลอร์ฝากระโปรงนี่ก็เดิมนะคะ เนี่ย เล็บจิกนะคะ เข้าเลยนะ คือแบบสวยฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะ เม็ดอาร์ก็ครบเช่นเดียวกัน เครื่องยนต์ก็แห้งๆ clean ๆนะคะ แห้งๆ clean ๆเลย นี่ mark สีตามจุดต่างๆชัดเจน แล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ ไม่มีไอน้ำมันเครื่องนะ ไม่มีไอ ไม่มีพ่นนะคะ เครื่องยนต์ยังอย่างเงียบๆแน่นๆอยู่เลยนะคันนี้ น้ำยาต่างๆก็สมบูรณ์นะคะ ซุ้มล้อเนี่ยเม็ดอาร์คชัดเจน ซุ้มล้อสวย อ่ะเดี๋ยวเราไล่มาดูฝั่งนี้กันบ้าง อันนี้สติกเกอร์ก็อยู่ครบ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปั๊ม R นะ ปั๊ม R ชัดเจน ให้ดูเม็ดอาร์คด้านในด้วย นี่ชัดเจนเลยว่ารถเดิมนะคะ รถเดิมนะ ซุ้มล้อก็เดิมๆสวยๆ อ่านี่เลยนะ นี่ด้านในก็จะมีปั๊มด้านนี้นะคะ จะมีปั๊มอยู่นะคะ ด้านในตัวกลมๆนะคะ กลมๆตรงนี้จะเป็นปั๊มนะ นี่ให้ดูนะคะ คือแบบนี้ก็จะเป็นปั๊ม R นะคะ ตอนนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นปั๊ม R นะ แล้วก็ตะเข็บ ตะเข็บตัวนี้ก็ไม่มีร่องรอยการเลาะนะคะ ไม่มีร่องรอยการเลาะนะ น็อตไม่ขยับ น็อตแก้มรางน้ำเดิม นี่ คันนี้ก็จะมี เอ บี เอส ด้วยนะคะ ปั๊มเบรก นี่เลย น็อตด้านในปั๊ม R นะคะ ชัดเจนนะ แล้วก็ตัวฝากระโปรงก็ไม่เคยไข ไม่เคยขยับเช่นเดียวกัน เม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะคะ sealer เดิม ป้ายโตโยต้านะคะ ชัดเจนนะ รถคือแบบได้สวยเลย รถได้สวย แล้วก็ไม่มีน้ำมันรั่วซึมหรือว่าไหลเยิ้มนะคะ นี่ รถสวยสภาพดีนะ ปั๊ม วี ที เอส ต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ ปั๊ม วี เอ็น นะคะ ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ชมแล้วสนใจอยากเป็นเจ้าของตัว อ่า Toyota TRD Sportivo คันนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้ำได้นะคะ ในส่วนของตัวราคารายละเอียดรถน้ำมีแจ้งไว้ที่ใต้คลิปกดตรงคำว่าเพิ่มเติมดูได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ